สวัสดีครับ ผมศรีปอนจักแก้วนะครับ เป็นอพม. <coughs> อำเภอแม่ทานะครับ เขตเทศบาลตำบลทาศพชัยนะครับ วันนี้ผมจะลงทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากศูนย์ 72 นะครับ ลงสำรวจเคสกลุ่มเปราะบางนะครับ วันนี้ผมจะลงสำรวจหมู่ 12 บ้านดอยแก้วนะครับ เคสแรกเราไปสำรวจกันเลยนะครับ คือบ้านยายเป็งก้อนตั้ง เราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือสภาพบ้านของยายเป็งนะครับ ยายเป็งปกติก็อยู่กับลูกแต่ส่วนมากลูกก็จะไปนอนที่สวนนะครับ นี่ครับยายเป็งกำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ ว่ามีความจำเป็นต้องการให้ทางศูนย์ช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ นี่คือสภาพข้างในบ้านครับ ยายเป็งอายุเท่าใดนะเดี๋ยวนี้
72
72ถึงวันนี้อยู่กับใครนะ
น้องนะครับ
อยู่กับลูกเนาะถึงวันนี้ทำอาชีพอะไรอย่างก็ทำอาชีพอย่างก็
นี่ยำหยา
ไม่ได้ทำเนาะเพราะว่าเป็นคนแก่ละอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างก็ได้เนาะอายุ72
อยู่บ้าน
ปีทุกวันนี้มีหนี้มีสินอย่างก็
นี่
ไม่มีหนี้สินทุกวันนี้ชาติมันได้เข้ามานอนบ้านเนาะนอนสวนเนาะก็เหมือนอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ
ข้างนอกกันใคร
เหมือนอยู่คนเดียวเนี่ยเนาะ
อยู่ข้างนอกนะกัน
น่ากะอยู่ห้องมาอยู่ห้องไอ้เตอเนาะ ปิด ครับตอนนี้เราก็ทำเคสของบ้านยายเปง และได้ข้อมูล เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทำเคส อื่นต่อนะครับ ครับ เรามาทำ เคสที่สอง คือเคสบ้านของนางโฉมยงใจเกียงนะครับ เคสนี้ก็อยู่บ้านหมู่12บ้านดอยแก้วเหมือนกันนะครับ
จริงเนาะ จะเอารหัสบ้านมัน
เจ้า
เขาไม่ได้ลง
ทุกวันนี้อยู่คนเดียวเนาะ
อยู่คนเดียว
สามี เสียไปนานละ
เสียไปนานแล้ว
ทุกวันนี้ทำอาชีพอย่างไร
รับจ้าง
รับจ้างเนาะ รับจ้างเฉลี่ยรายได้ต่อวัน ได้
ไป ได้ทำงานวัน250อะค่ะ
250เนาะ
เฉลี่ยแล้วอะ
คือคนจ้างก็ได้ไปคนจ้างก็ได้ไป
มันได้ไปอย่างเดียวได้สักอย่างอะสักบาทอะ
ช่วงนี้มันได้ไปนะโควิด วิดกูยัง เจ้าจันป.4กะ
เจ้า
ครับ ป.4 ป.ครับวันนี้เราก็มา ทำ เคสอีกเคสหนึ่ง วันนี้มาที่ บ้านหมู่4บ้านผาตั้งนะครับ คือเคสนางบุญปัน นางบุญปัน ช่างล้อนะครับ
มาได้ของดีหมดละ
ไปกูบ้านกูบ้านก็
เดี๋ยวยังทำงานอยู่เชียงใหม่อยู่ก็
ยังไง
ไป
อู้ค่อยไม่ได้ยิน
นะ แก้วดา เอาน้ำใส่แก้ว เอานี่ก่อน
เดี๋ยวอุ้ยอายุเท่าไหร่นะ
84
84กับกี่วันก็
84
ฮ่าฮ่าพศฮาลาเฮ้ย
84วันนี้อยู่คนเดียวเนาะ
แม่นก็บวกลบ
อยู่ใกล้ท้อง
เอามาแล้วบวกลบคูณหารพศกับ
อยู่ใกล้ท้องแล้วก็
แล้วท้องที่ไหน
ไปกาดกว่าก็
มันมานอนบ้านนี่ก่อน
ก็นอนเนี่ยก็
ฮะ เนี่ยนี่เปิ่นมาออกมาจากไอ้072เนาะมัน ลงมา สอบถามข้อมูล คนที่ไอ้เป็นกลุ่มเปราะบางเนี่ย เพิ่นจะมีความช่วยเหลืออย่างเข้ามาหาไม่รู้ เดี๋ยวเพิ่นจะ สอบถามเคสไปเนาะก็จะพิจารณาว่าควรจะช่วยเหลืออย่าง เนาะ
ท้องกำได้ปสลัดนะก็บ่ได้
ปิดอะ ครับ ตอนนี้เราก็มาอีกเคสหนึ่งครับ คือเคสบ้านของนางล่าน้อยยะนะครับ นางล่าน้อยยะก็อยู่หมู่ที่4นะครับบ้านผาตั้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป สอบเคสเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาสอบเคสของบ้าน นางล่าน้อยยะนะครับ วันนี้มากับท่านเอกอาทิตย์นะครับ
มันทำอะไร
เดี๋ยวนะ มันไปบนไหนมันติดยุดเนาะ
ไอ้นั่น บ้านเลขที่ 41เนาะ
ครับ ตู้ใจก็ผมพูดเรื่องเนาะ
41ผมพุทธจัก
เดี๋ยวมันแย้งพอมันโทรมาสองตัว
ครับวันนี้เราก็มา อีกเคสหนึ่งนะครับคือเคสของ นายทองสุข ปันตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์เคสก่อนนะครับ อันนี้แบบ คำขอรับความช่วยเหลือ
อืม
ผู้ประสบปัญหาทางสังคมเนาะกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากศูนย์772ละปูน เพิ่นจะมาสัมภาษณ์ว่าตัวนี่ตัว ทำงาน
อืม
อะไรอย่าง
ทำสวนนะกะทำสวน
ทำสวน ทำ
เออมีสวนลำไยอ่ะ
แล้วรับจ้างเนี่ยก็ งานรับจ้างมีก็
มีแต่บ่เอา
ได้
ก็ไปแต่ไปแบบว่า ไรน้อยเนี่ย
รายวัน
บางครั้ง
แปลงก่อน
มันก็ตามปัจจุบันนะกะ
ไปถึงวันเนี่ย
อืม
มันเมื่อไหร่ไปเนาะ
อืม
งานก็มีถึงวันเนาะ
มี แต่เฮามันไปสวนมากกว่านี่
ส่วน มีกี่ไร่
ที่ไร่
สวนลำไยเนี่ยนะ
ประมาณที่ไร่
มันเจ็บแผลแล้วเหรอ
ฮะมันแถวละวัดละกะ
มัน แบบว่าเขาเนี่ยยังได้มันหูมัน ตีสมุดเขียวให้มันมี3
เฮ้ย
ไร่ปลาย
เอาแน่ๆ
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
เพิ่มประมาณเอา
มันที่เก่าของหน้ากะ
อ๋อ
ที่เกาของนวานน่ะกะ
อัน
แม่นที่มี4 ไร่ปลายก่อน
ตัวจบจังเนี่ยนะ
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหเลย
พอยัง
ครับ วันนี้ผมก็ ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจาก 072 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิป ลงสำรวจพื้นที่ กับกลุ่มเปราะบางนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม